ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าท่าโนต ใช่ผมเอ้ยนั่นแหละผมนี่โคตรตัวพ่อเลยนะรู้ไหมผมชอบหาเรื่องคนไปทั่ว นักเลงเลยล่ะแถมชอบซื้อยาบ้ามากๆเลยด้วย ซื้อ แล้วก็ลองให้เพื่อนกินดูตอนแรกมันก็ไม่เต็มใจหรอกแต่พอกินครั้งนั้นแหละมันติดเลย ติดมากกว่าผมซะอีกนะ ผมเลยซื้อซื้อและซื้อมาตลอดไม่เคยหยุด เออ เออทำอะไรกันวะ เออ
เฮ้ยไปซื้อยาบ้าเหรอ ตังค์ฉันจะหมด
โอ้โหต้องไปดู อืม เอ้ยเพื่อน เราเห็นคนเดินเข้าไปในนั้นเยอะมากเลยอะเข้าไปทำอะไรอะ
ฮะ ไม่มีหรอกไม่มีใครอยู่ในนั้นหรอก
เออเออโอเค นี่แหละผลของการออกกำลังกายแหละเอ๊ะโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เยอะจัง
เฮ้ยยา
โหน้อยชิบหายเลยว่ะโอ้ย
ดูดิของใหม่เลยนะเนี่ยยาบ้าเนี่ย
โอ้โหนี่ของดีวะ
โอ้โหมันทำอะไรกันวะเนี่ย
ดีจริงดีจริง
ต้องถ่ายไปสักหน่อยแล้วแหละ
โอ้ยเนาะอ๋ออ๋อ
แบบนี้ต้องฟ้องคือ
หาฟ้องคงฟ้องครูเลยนะ
อ๋อเวรละ
เฮ้ยพวกมึงอะ
เฮ้ย
มีคนแอบถ่าย
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
ใครวะ
ชิบหาย
มึงกลับมานี่เลยนะ
ไปจับมันดิวะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยจะหนีไปไหนวะ
อย่านะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
หยุดต้องไม่อยากเลย
โอ้ยน่าเบื่อวะมีแต่พวกชอบแอบถ่ายจะเอาคลิปไปฟ้องคุณยังไงเส้นกูใหญ่ได้บอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้
หลับเยอะเกินไปละ
โอ้ยผมบอกพี่
เสพเยอะเกินไปปะเนี่ย
ผมไม่รู้ได้ไงอะเดี๋ยวนี้มันสิบบาทเองนะพี่สิบบาทห้าบาทผมซื้อมาหมดแล้ว
เออ ลุกขึ้นมาแล้วมันก็กลับมาทำงานแล้ว
ดูแล้วพี่
เฮ้ยพวกมึงอะไอ้นั่นมันหนีไม่ได้
เออมันเป็นไรวะ
มันจะเอาคลิปไปฟ้องครูแน่เลยอะอย่างนี้จะทำยังไงดีอะ
ฮะ เวรละแม่ง
อ่าถึงเวกูแล้ว มา เอ้ยพวกมึงอะ แม่งไม่ได้เรื่องสักตัวอืมต้องฝีมือกูตลอดนี่ไม่ได้เรื่อง
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ย สวัสดีค่ะคุณพ่อ พอดีว่ามันมีเด็กปากดีอะค่ะปล่อยข่าวอะค่ะคุณพ่อช่วยปิดข่าวให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยังดีนะที่มันเป็นลูกผอ.ปิดข่าวได้มาเพื่อนปวดยี่ว่ะ
ไปเลย เจ็บชิบหายเลย
ไปเยี่ยวกันเถอะ
ทำไมฉันเป็นฉันตลอดเลย ลางสังหรณ์แปลกๆเอ้ย อย่านะอย่า อย่านะ
โอ้
หายเอ้ย
มาเข้าห้องน้ำมาเถอะเพื่อนปวดขี้มากเลยว่ะ
แม่ง
กวงขี้ก่อนนะเพื่อน
ขี้ เคเพื่อน
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย มึงเข้าห้องน้ำไงไม่ปิดประตูวะ เพื่อน shit เฮ้ยเออ ใครวะ มือใครวะ เอ้ยเออ เออเออส่งนี้ฆาตกรแน่เลยอ่ะ พี่ ขับคือมายิมนาสติกเลย
เออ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 กี่โมงแล้วเนี่ย เออ บ่ายสองเหรอโอ้ยมันไปตั้งแต่เที่ยงแล้วนะไปไหนของมันวะไปซื้อยาหรือไปตายเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครวะเนี่ยไอ้ด้าไหนกันที่คิดจะมาสู้กับฉันแล้วเป็นร้อยปีไว้ ดูหน้าดูตาหน่อยเด้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะนี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหน เลือดเลือดเหรอ เออ
อืมนั่นสวยแล้วไปหาพ่อดีกว่าเอ้ยจะดูเลยวะอืมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันว้าย เฮ้ยตายแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วดีกว่าเฮ้ยกูไปดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่งไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาพ่อ
จะหนีไปไหนอ่ะถือเป็นลูกผอก็หนีคดีไม่ได้หรอกก็บอกเลย
ครูเห็นหลักฐานแล้วและครูบอกเลยพ่อเธอติดคุกหัวโตแน่นอน มากับครูนี่
หนูผิดไปแล้ว
มานี่เลย ยาเสพติดเริ่มต้นสวยตอนจบก็ไม่สวยนะบอกเลย
เฮ้ยโถ่ย